เอออยากเห็นหนูรำหนูก็คิดอยู่นะว่าแบบ หนูอยากกลับไปใส่ชุด เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกชุดอะไรนะ ชุดไทยใช่ หนูเคยจำหนูเคยใส่ครั้งหนึ่งตอนนั้นใส่ยากมาก ไม่ไม่ไม่ใช่นุ่งผ้าแดง ใส่อันนี้ไง ใส่ ชุดตัวพระ เขาเรียกชุดอ๋อชุดยืนเครื่อง ถูก ยืนเครื่องพระนาง ถูกถูกถูก ลำเปิดใช่ปะ แล้วถ้าเราแต่งเนี้ย แต่งแบบเต็มแบบเครื่องแต่งเต็มเลยอะ มันก็จะแบบ แล้วตอนกลับมาหน้าอำลาล่ะ ตอนกลับมาหน้าอำลาแล้วจะไปแบบคิ้วมันก็ไม่ได้อะ แม่ชีโอ้โหไม่เอา แม่ชีอะครั้งเดียวก็พอแล้ว แบบคิดว่าอยากทำอะไรแบบเยอะแยะมากในวันอำลาแบบ อยากจะทำการประกวดของแม่ออกมาให้ดีที่สุด อยากจะทำโชว์ ออกมาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้จะไอ้นี้ต้องรอดูว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง